สวัสดีค่ะ อันที่แม่ค้าถืออยู่ในมือนี้นะคะ ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้จักข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีอยู่แล้วนะคะ แต่แม่ค้าเองเนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะหันมารับประทานข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เพราะเห็นว่ามันมีประโยชน์แหละ เราก็เลยไป search ใน Google ดูไปค้นหาว่าเออมันมีประโยชน์อะไรนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยนะคะ ก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของ ต่อต้านอนุมูลอิสระ อันที่สองก็คือที่อ่านนะคะก็คือชะลอความแก่ เพราะว่าในนี่มีวิตามิน E แล้วก็มีโฟเลตสูงด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีเป็นไฟเบอร์ เวลาขับถ่ายก็จะขับถ่ายได้ดีใช่ไหมคะ ล้างลำไส้อะไรแบบนี้เออ ก็ดีนะคะ อันที่สามก็คือว่ามันทำให้เราอิ่มนาน พอมันอิ่มนานมันก็ทำให้ไม่หิว ประโยชน์มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าจำได้แค่นี้ ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าทานนะ ทั้งๆที่จริงๆอ่ะหลายคนชวนให้ทานมาตั้งนานแล้วแต่เราไม่อยากทานไงด้วยความที่สีสันหรือว่ารสชาติมันอาจจะไม่เหมือนข้าวขาวที่เราเคยกินไงคะถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูนะคะ มันมีประโยชน์เหมือนกันไหมคะก็เพิ่งจะเริ่มเหมือนกันก็เอามาฝากคุณๆนะคะ ประโยชน์ที่เราได้จากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าโอ้ฉันมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะ แม่ค้าก็มีตัวช่วยนะคะ ถ้าใครไม่ได้ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่หรืออะไรแบบนี้ก็นี่เลยตัวนี้นะคะเป็นไฟเบอร์ที่แม่ค้าเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ ไฟเบอร์ตัวนี้ช่วยในเรื่องดีท็อกล้างสารพิษล้างลำไส้ให้มันสะอาดนะคะ เราอาจจะไม่ต้องทานทุกวันนะคะ ทานวันเว้นวันหรือใครที่แบบว่าระบบขับถ่ายเป็นปกติแหละแต่อยากจะดีท็อกก็อาจจะสองวัน ทานทีนึงก็ได้ทานก่อนนอนจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเสริมด้วยข้าวเบอร์รี่ไรซ์เบอร์รี่คุณก็ทานอยู่แล้ว มีตัวนี้เสริมเข้าไปก็ยิ่งจะดีเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้ตัวนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ แต่ถ้ารับสามกล่องขึ้นไปก็ตกกล่องละหนึ่งร้อยเก้าสิบนะคะ โอเค วันนี้นะคะมีเสื้อชุดเดรสที่เห็นสวยๆแบบนี้นะคะ มานำเสนอค่ะ ไม่เคยเอามาเลย แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่า คนส่วนใหญ่อะจะอยู่บ้านไม่ค่อยได้ออกไป ไม่ค่อยมีงานรื่นเริง ไม่มีงานสร้างอ่าไม่มีงานรื่นเริงบันเทิงใจ ดังนั้นชุดที่เหมาะที่สุดก็คือชุดที่ใส่อยู่กับบ้าน ใส่สบายๆอยู่กับบ้านนะคะ วันนี้ก็เลยเอาชุดเดรสแบบเขาเรียกว่าชุดเดรสผ้ามัดย้อมนะคะ มานำเสนอคุณๆนะคะ เป็นผ้ามัดย้อมมีสีครามสีสันสวยๆมาเยอะแยะเลยนะคะ อ่ะเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนนะคะ ชุดนี้นะคะไซส์ใหญ่มากนะคะเนี่ยให้ดูเลยว่ามันใหญ่ใหญ่ใหญ่อกนี่คือคนที่อกสี่สิบแปดใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าคนที่อกแบบว่าสี่สิบยังไหมคะสี่สิบไหมคะก็ใส่ได้สี่สิบ สามสิบแปดจนถึงสี่สิบแปดอะค่ะใส่ได้แล้วตรงสะโพกนี่คือยิ่งใหญ่มากคุณใหญ่มากๆเลยคือใส่สบายอะแต่ถึงใหญ่ขนาดนี้ก็ไม่ได้ทำให้เราดูพองดูอ้วนนะคะ เพราะว่าผ้ามันเบานิ่มพริ้วทิ้งตัวมากๆนะคะ ใส่เข้าไปแล้วไม่ดูพองและแต่ดูเพียวค่ะ ไม่ดูพองแต่ดูเพียวนะคะ แล้วสีสันสวยงามมาก เพราะว่ามันเป็นงานมัดย้อม งานมัดย้อมนี่คือทำด้วยมือ ซึ่งแม่ค้าได้มาเอาของตรงกระซิบนะได้มาแค่สิบหกตัวเอง แต่ว่าสิบหกตัวนี้คือไม่ซ้ำกันเลย เพราะว่าอย่างที่บอกเป็นงานทำด้วยมือใช่ไหมคะ ลักษณะคอก็จะเป็นคอ ปาดแบบนี้นะคะ คอกลมหรือว่าคอปาดแบบนี้ แขนก็จะเป็นแขนสั้นใส่สบายๆโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็จะมีเว้าแบบนี้ความยาวตลอดทั้งตัวเนี่ยวัดแล้วหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรคือใส่พอดีพอดีอะค่ะเลยเข่าแต่แม่ค้าไม่สูงมันก็เลยเข่ามาเยอะนิดนึงนะคะ ก็กำลังดีเลยค่ะ ชุดนี้นะคะแม่ค้าจะมานำเสนอว่ามันเป็นชุดที่ใส่อยู่บ้าน แต่พอเราใส่อ c เซสซอรี่เข้าไปถือกระเป๋าเข้าไป เออใส่ไปเที่ยวก็ได้นะคุณแม่ค้าว่ามันดูเก๋ดี เราใส่ไปเที่ยวออกข้างนอกบ้านก็ได้ ไปตลาดแถวบ้านก็เก๋นะคะ ลายด้วยความที่ลายมันดูทันสมัย ดูดีรูปแบบอะไรแบบนี้มันดูสวยนะคะ ใส่ที่บ้านสบายๆก็ได้ใส่ออกนอกบ้านก็เก๋เก๋มากๆนะคะโอเคไซส์ทราบแล้วความยาวอะไรทราบหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะสวยมากแล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูความพริ้วความใส่สบายของเขานะคะนี่เห็นไหมคะก็จะมีสีโทนแบบนี้นะคะแต่โทนแบบนี้อาจจะมีไม่เยอะแล้วก็มีสีสันแบบนี้สวยๆหลากสีนะคะแต่จะบอกว่าสวยทุกสีนะคะมาเรื่องราคาค่ะราคารุ่นนี้นะคะราคาคู่ละนะคะขอขายเป็นคู่คู่ละห้าร้อยส่งฟรีนะคะถ้าใครเก็บปลายทางก็ห้าร้อยสามสิบนะคะ อบอกเลยว่าใส่สบายจริงลูกค้าใส่ไปเที่ยวก็ได้พอไม่มีโควิดคุณใส่ไปเที่ยวก็ได้คุณใส่ออกไปข้างนอกได้เลยนะคะถามว่าบางไหม เออลืมบอกอันนี้สำคัญก็มันมีความบางอยู่แล้วแต่ด้วยความที่สีผ้ามันเข้มมันก็เลยมองไม่ทะลุแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ใส่กางเกงเลกกิ้งข้างในก็ได้นะคะเออที่สำคัญอันนี้เลยสำคัญอยากจะบอกถามว่าสีตกไหมบอกเลยว่าตกค่ะเป็นธรรมดาอยู่แล้วของผ้ามัดย้อมสีตกแล้วแก้ยังไงแก้โดยการอันนี้แม่ค้าถาม คนที่เขาทำเสื้อนี้นะเขาบอกว่าให้เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะสัก สองถึงสาม กำมือแช่สามชั่วโมงนะคะแล้วจากนั้นจะไม่ตกคือจะตกแค่น้ำแรกแล้วน้ำสองน้ำสามคือไม่ตกเขาว่าอย่างนั้นนะคะคุณก็ลองดูแต่แม่ค้าแนะนำว่าถ้าคุณซื้อไปแล้วคุณซักคุณควรแยกซักจากเสื้อผ้าอื่นๆนะคะเพราะว่าสีมันจะตกแก้ไขก็คือแช่ด้วยน้ำเกลือนั่นเองนะคะโอเคราคาทราบแล้วดังนั้นถ้าใครชอบทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยดูภาพสไลด์ก่อนวันนี้ถ้าใครซื้อไม่ทันในคลิปนี้นะคะรอบหน้ากำลังสั่งมาอยู่นะคะเดี๋ยวของทยอยทยอยมาโอเควันนี้ลาไปแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสินค้าเดิมๆที่แม่ค้ามีผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ไฟเบอร์โกไลฟ์ไฟเบอร์นะคะกาแฟหรือว่าไฟเบอร์หรือว่าครีม แป้งรองพื้นเรามีขายอยู่นะคะถ้าใครสนใจก็ทักมาวันนี้ลาไปแล้วค่ะ จะออกไปเที่ยวใส่ชุดนี้ดูไหม